ครับผม สวัสดีครับ ทุกคนทุกท่านทุกหม่องทุกบ่อนครับ ที่กำลังติดตามรับชมคลิปของอนันต์ออนทัวร์ครับ วันนี้ก็พามาเบิ่งงัวของงัวครูต้นครับ นี่ครับ วันนี้มีแต่แดงๆ งามๆ เลยครับ มื้อนี้ แม่ลูกหรือแม่สาวเนี่ยนะครับเนาะ งามครับมื้อนี้ นะครับพี่น้อง ราคา <coughs> ก็จะค่อยฟังเบิ่งนะครับ สิพาอะไรเบิ่งไป ครับพี่น้องเห็นอยู่ คันมันอยากได้ก็อยากมาเล่น มาเบิ่งอยู่คอกก็มาเนาะครับเนาะ บ้านหนองคูลอง ตำบลล้อมค้อม อำเภอพล จังหวัดขอนแก่นครับ มื้อนี้เด็ดๆ เลยครับ มื้อนี้พิเศษเลย
ครับ
สวัสดีครับคุณต้นครับ
ครับ สวัสดีอนันต์ออนทัวร์ครับ สวัสดีแฟนคลับ แฟนเพจอนันต์ออนทัวร์ หรือว่าช่องยูทูบอนันต์ออนทัวร์ ทุกๆ ท่าน ทุกๆ คน ทั้งใกล้ทั้งไกลครับผม มื้อนี้ผมครูต้นครับ กับอนันต์พาผมมาพ้อของงามของแท้ครับมื้อเนี่ย แม่พันธุ์ แม่บล็อกครับผม แม่ลูก แม่สาวครับ เกรดพรีเมียมทั้งนั้นเลยครับผม ครับผม
มื้อนี้มีทั้งหมด
มีทั้งหมดประมาณแปดเบอร์ครับ แปดเก้าเบอร์ครับ
แปดเก้าเบอร์นี่เนาะ
ครับผม
แม่ใหญ่สิ อู้ ใหญ่คัก
แม่ใหญ่สิสูง 150 56 57 ครับเนี่ย คุณครับ
คันพี่น้องอยากได้ก็ช่องทางการติดต่อครับ
ช่องทางการติดต่อครับ เบอร์โทรศัพท์ผมครับ 080 ครับ 416 5169 ครับผม หรือว่า ID ไลน์กับเบอร์นี้ครับ
ครับ
080 ครับ 416 5169 ครับผม
ซื้องัวอยู่นี่ครับ การรับประกัน
การรับประกันครับ 1 เดือนเต็มครับ หลังออกจากฟาร์มเฮาหรือว่าออกจากอันคอกผมครับ 1 เดือนเต็ม งัวมีปัญหาอันใด ให้โทรมาแจ้ง โทรมาบอก โทรมาเอิ้นครับผม
ภายใน 1 เดือน
ครับ ภายใน 1 เดือนครับ ราคาที่พูดไว้ต่อรองได้ครับผม ต่อรองได้ ส่งให้ฟรี 100 กิโลครับผม
100 โลแรกฟรีเด้อครับเด้อ
100 โลแรกฟรีครับ
ต่อรองได้ทุกโต
ครับผม
อ่ะครับ พี่น้องไล่กันเลยครับบัดนี้
เอาเป็นแม่นี่แม่แรกก็ได้ครับผม เอาเชื่องๆ ใหญ่ๆ งามๆ นี่ครับ
งามๆ นี่ใหญ่เนาะ สูงๆ นี่เนาะ
สูงๆ ใหญ่ๆ นี่ครับ
โอ้
เชื่องคักหุ่น อ่ะ
หนังหนาคักแข็งเหรอ
หนาแฮงอ้าย ลูกกาเลต
ลูกสาวกาเลต
ลูกสาวกาเลต แม่เพิ่นสิเป็นกระทบ เพิ่นก็เลยออกกระทบมา มันก็เลยใหญ่คัก
ลูก 68 ลูก 68 พี่น้อง
ลูก 68 ครับ
เบิ่งแข้งเบิ่งขาเพียงพุ่นน่ะ โอ้ ปานสปุนน่ะ แปด
167 ครับผม
ความสูงอยู่ที่ร้อย
เออ 157 ครับ
วัดที่ 157
แม่นครับ
นี่คือความสูง
แข้วคู่อยู่นะครับนี่
สีแดงจึ่งขึ่ง อายุเท่าไหร่ก่อ
อายุสิเข้า 2 ปีครับผม
สิเข้า 2 ปี
แม่น
อ้าว เบิ่งน้ำไต้น้ำล่างแข้งขาคอเด้อพี่น้องเด้อ แม่นี่ใหญ่เนาะ
ใหญ่ใหญ่อ้าย
ผู้ใดอยากได้โครงสร้างใหญ่ๆ จังซี่เด้อครับ ได้ไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกครับ
เนี่ยครับ
ใหญ่
งามพุ้นแล้ว จูงพาบ้านบ่อายคนได้เนี่ยแบบนี้ หูอีกต่างหาก เชื่องอีกต่างหาก
ครับ เบอร์ที่ 1 นะครับเด้อพี่น้อง
เบอร์ที่ 1 ครับ
เปิดราคาหลายปานใดครับ
แม่นี่เปิดไว้ที่ราคา 39,500 บาทครับ
39,500
แม่นครับผม แม่บอกแม่พันธุ์ครับ
โอ้ ใหญ่ใหญ่
ใหญ่ใหญ่ หูเชื่องอีกต่างหากครับผม
ย่างมาเบิ่งทางนี้นำบาดนี้
เบิ่งเลยครับ หน้าหัว
ลอง ลูกกาเลต ตั้งโจโก้ คอออกไล่นิด
ๆ ลูกกาเลตครับผม KM68
ท้ายนี่เปิดๆ เด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
เปิดท้ายเพิ่น
ยก
น้ำไต้น้ำล่างนมดี ข้อขาเล็บครับ อ้าว ใส่ได้
แม่นี่ใหญ่ครับใหญ่งามครับผม
ใหญ่สูง สูงอัดลาดเครื่องดำปื้อๆด้วยครับเด้อเครื่องล่าม
ครับผม
พ้นหางใหญ่ลำหางตรง
ครับผม
ว่าหางกับอูรูดี
บ่ได้เฮ็ดเขาแม่นี่
ลูกสาวกาเลส68 ในราคา
ใหญ่เต็มกล้องพุ่นละ ครับ 39,500 บาทครับ
39,500
ง่วงงามครับผม
สามารถต่อรองได้
ต่อรองได้ครับผม ใหญ่จนเต็มกล้องพุ่นแล้วเบิ่งตัวจริงเด้อครับเด้อผู้ใดอยากเห็นตัวจริง
ใหญ่อลาดครับใหญ่ใหญ่ใหญ่อยู่ดอกใหญ่ก็มูอยู่มื้อนี้
ใหญ่ก็มูครับทั้งใหญ่ทั้งหนาบ่ทันได้ผสมจักเทื่อแขวคูอยู่เลยครับเป็นงัวน้อยๆอยู่เลย
ยังพอได้เกินทับไปเทื่อได้พี่น้องเด้อ
ครับ 18 ถึง 20 เดือนครับแม่นี่บ่มีเอกสารบ่ได้เอกสารมาครับ
แต่ว่าเพิ่นสิเป็นลูกกระทบละแม่เพิ่น
ลูกกระทบแม่เพิ่นเป็นบาซินครับผม
นี่แหละครับ คันงัวโครงสร้างใหญ่ทับบามันมันก็ได้มันได้ใหญ่แบบนี้ล่ะ
ได้ไงโครงสร้างเบิ่งแต่ท้ายขาเพิ่นเป็นบามันมาแล้วนอกงัวแม่นี่นอกซื้อขาพอดีเลยนั่น เดี๋ยวผมเอามาให้เบิ่งอีก นอกซื้อขาพอดีเลยพุ่น
โอ้ย่างนี่เฟี้ยนนมนำนมนำมันเบิ่งโอ้หนัง
โอ้ยใหญ่งามคุณอีกต่างหาก
กล้ามเนื้อมาดีกล้ามเนื้อมาดี
หูอีกต่างหากได้บ่แม่นธรรมดา
กล้ามเนื้อดีกล้ามเนื้อดีงัวแม่นี่ถ่ายพี่น้อง
หู หู
บ่ต้องห่วงแล้วลูกกาเล็ดนี่เนาะ
ลูกกาเลตครับ KF68
เอาราคานี้ก็ต่อรองได้เนาะ
ต่อได้ครับต่อได้บ่ผูกมันก็ได้
100 โลแรกฟรีเด้อครับเด้อไก่ไก่ส่งให้หมด
ไก่ส่งให้เบิดครับ
ครับนี่คือเบอร์ที่หนึ่ง
เบอร์ที่หนึ่งบ่ต้องผูกก็ได้ครับปล่อยเลยนี่
บัดนี้ ผูกกันไว้ก่อนเห็นพาหมูอยู่นี่ล่ะ
มันอยู่น้ำหมูอยู่อันบ่ไปใส่ดอกนี่ครับบ่ไปใส่หูคือหยังนี่
ติโอ้ไปใส่ติ <laughs> คุณดีคุณดี
คุณดีครับบ่ต้องห่วง
เอาบัดนี้เบิ่งเบอร์ที่สองครับบัดนี้
อันนี้ถือต่อใหม่ได้นี่มันเป็นสีได้นี่
อ๋อ
นี่
ใหญ่ใหญ่ใหญ่หนาเบอร์ที่สองเลยครับบัดนี้
อ่ะ นี่แหละครับ เบอร์ที่สองครับแม่นี่ครับแม่นี่มีเอกสารนี่แม่นี่หัวโลนนี่
แม่ใด แม่สาวนี่บ่
นี่มางัวคั่วมานำกันพี่สาวเขานี่หลานสาวเขานี่
อ๋อ
ขอบเดียวกัน
เบอร์ที่สองนี่เป็นน้องตัวนี้ติ
เป็นน้องสาวแม่นี่ครับ
อ๋อมานำกัน
ครับผม
เอาเบอร์ที่สองลูกพ่อใดก่อนมา
เบอร์ที่สองแม่สาวหัวโล้นนี่ครับมีใบเอกสารผมเขียนไว้อยู่เดอะล็อก
สาวเดอะล็อก
แมน
กำหนดคลอด7 เมษายน66
ครับ ก็เข้า2 ปีแล้วบัดนี้เมษานี่ก็ครบ2 ปี
เมษาสิฮอดนี่อีกเดือนกว่าๆนี่ มีนาเมษานี่ ก็สิฮอด2 ปี
ขึ้นเท่านึงแล้วบ่ทันได้เซิง
หัวโล้นหัวหลุนธรรมชาติ
งัวอยู่น้ำบ้านเด้อครับนี่งัวฟาร์มเพิ่น
ขาหนาเอาซื้อ ลำตัวดี
โอ้ใหญ่อันนี้ก็151ครับผม
ความสูงเด้นี่
151ครับ
สูงที่151ท้ายหนาตึบเลยเนาะ
ใช่ ใช่นะตึ๊บครับ
แข้งขาก็ดีเอา
เดี๋ยวให้ยืนทางนี้ให้ง่ายใหม่เดี๋ยว
นี่ละนี่ละอยู่นี่แหละมันอยู่น้ำกันนี่นี่เดี๋ยวสิย่างอ้อมเอา
ยืนนี่งามบ่ โอเค
ให้พี่น้องเบิ่งอ้อมเอานี่
ท่านปีนด่างไปทางผุ่นบ้ามันจะค่อยงาม
โอ้ยสวยแล้วนี่ถึงแสงแดดแล้วนี่
โอเคแล้ว
นี่นี่นี่นม นมคอเชียงขาได้พี่น้องเด้อ
สาวซิงซิง151เซนติเมตร
สูง151โอ้มันธรรมดาตัวนี้แม่
โอ้โหเบิ่งพี่สาวเพิ่นพุ่นล่ะ
นี่พี่สาวเพิ่นเนาะ
พี่สาวเพิ่นครับนั่นน้องหลานสาวเพิ่น
เอา ไล่ไปก็รอผสม
ได้ไปกับรอบผสมเลยครับ
เบอร์ที่สองครับเปิดราคา
แม่นี่เปิดราคาไว้ที่ 29,500 บาทครับ
29,500เด้อพี่น้องเด้อ
ยืนง่ามยกอีกต่างหากครับ
29,500นี่ต่อได้เด้อครับ
ต่อได้ครับต่อได้
ยังว่าแม่นราคาเอา
ครับผม
พี่น้องมักเบิ่งแล้วเห็นอยากได้ก็ เอา ตกลงปรงใจกันเบิ่งว่าเป็นตาเอาไปเลี้ยงบ่
ครับ
ราคานี่ต่อรองได้
ต่อรองได้ครับ
ส่งให้ฟรีอีก100 โล
ให้ลูก
นี่ครับเนาะ
ยินทั้งผี ครับผม
แข้งขาดีหมดเด้อครับเด้อนม
ดีทุกอย่างครับ
เปิ้นขาท้ายนี่ ก็ถือว่าอีกแม่หนึงที่ให้กล้ามเนื้อมาดี
ครับบ่ต้องห่วงเลยมื้อนี้มีแต่เกรดแม่พันธุ์เลยครับ
มีแต่เกรดดีๆได้ไหมเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับ
จัดให้พี่น้องนี่มุมนี้ไม่ค่อยแจ้งสว่าง
เนี่ยมุ้งนี้ค่อยแกล้งผมก็เลยอยากให้เบิ่งชัดๆเพิ่นยกดีเยินดีงามดีครับผม ใหญ่สูงอาดลาดครับสูง151
151
แม่นครับ 29,500 บาทต่อรองได้ครับผม หัวโหลดแล้ว
เห็นไหมครับเด้อหัวโดนเด้อ
หัวโหลดเห็ดเขา
พี่น้องคุณ
หูเชื่องสุดโต
หัวโดนนี่แต่งเขา
แต่งไว้ครับ
ธรรมชาติ โอ้โดนแต่งโดนแต่งพี่น้อง
อันนี้พี่สาวเพิ่นพี่สาวเพิ่นก็มีพี่สาวเพิ่นบ่ได้เฮ็ด
โดนแต่งโดนแต่งเด้อครับเด้อว่าแม่นโดนธรรมชาติบ่ได้แท้ เอาคุณดี
คุณครับคุณ
มันคุ้ม
ผู้ใดกำลังหาแม่บอกแม่พันธุ์ครับนี่ล่ะผมแนะนำอยู่
เอา พอดีอยากได้ว่าสาไปเลี้ยงเนาะ
ครับผม
หลายๆมุมพี่น้อง ชัดเจนแล้วเนาะ
ชัดเจน 20,000
นี่คือเบอร์ที่2 ครับ
เบอร์ที่2ครับ
เราไปเบอร์ที่3เบอร์ใดครับ
เบอร์ที่3มาแม่นี่เลยครับ
เอาไปพองามๆอีกบ่เนี่ย
ออกงามๆอีกยืนงามๆพุ่นละครับ
นี่พี่น้องนี่เบอร์ที่2เด้อ อันนี้ไปเบิ่งของงามอีกครับ
งาม
เบอร์ที่3โอ้มื้อนี้เล่นเจ้าของเกรด งัวงามเกรดพรีเมียมเลย
มือนี้เอางัวงามเลยครับมือนี้
ตัวนี้ลูกพ่อใดครับ
ลูกของเจ้าล็อกกี้ครับผม
ตัวนี้ลูกสาวล็อกกี้
เอกสารครบครับนี่ เขียนไว้อยู่
ใช่ละ ลูกสาวล็อกกี้กำหนดคลอด มีนาคม67 2 ปีน้ำเฮาเนาะ
ครับ แมนครับผม
เออแม่นบ่ก็เฮ้อปีนึง
ปีกว่าครับ
ปีนึงน้ำเฮานี่เนาะ
แมนครับ
ปีน้อยๆนี่ครับพี่น้อง
แม่นี่ได้สีได้ความแม่นี่สิเป็นงัวดูกหมูได้
มีนาคม แม่นถึงกระดูกหมู
เดี๋ยวผมเอา
ความสูงหลายปานใด
จูงว่าพี่สับเปียง
จูงออกไปเป็น
แล้วจูงออกไปพุ่นข้างก้อนไปผมจะจูงไปให้
จูงไป ว่าไปน้ำก็ได้
ครับออกไปน้ำอันแม่นี่สิเป็นงัวดูกหมูประมาณปีกว่า
เออ ความสูง
ความสูงอยู่130กว่า35เห็นครับ35เห็น
ประมาณ135
35บวกบวกบวก
โอ้สีนี่
แม่นี่สีดีก็มูได้นี่
แม่นี่สีดีกว่าหมู่เลย
ครับสีดีก็มู
โอ้สีงามสีงามครับ
อันนี้สิเป็นงัวดูกหมูครับนี่
หางนี่งามเนาะ
งามอันนี้ก็
เหลี่ยมสวยครับเหลี่ยมสวยเลยท้ายนี่ตุนๆนุ่นๆครับเบิ่งติล่ะลำหางอ่ะ
ถูกไปใส่น้ำกัน
ลำหางนี่อู้ใหญ่ครับพี่น้องลำหางใหญ่ขานี่ซื่อตรงคอนี่ก็งาม
ครับ
คอซื่อเล็บสัก
ฮู้
นี่สิมาโอ้โหครับงัวตัวนี้
ครับ ลูกสาวล็อกกี้ครับ
ลูกสาวเรากินมีใบให้เนาะ
มีใบไห้ครับแม่นี่
เอาพี่น้องอยากได้งามงามจากโต
พูดนะเอาสองแม่
แม่นี่มื้อนี้ไม่ทำงามครับแต่ว่ามื้อนี้นี่เด็ดอีหลีตัวนี้เนาะ
เด็ดสีดี
เรื่องสวยงามนี่
ลูกเอายก
เอาขึ้นมาเบิ่งมาด้านแจ้งๆชัดๆพี่ครับครับบานนี่ นี่พี่น้องเบิ่งเอาคักๆเด้อครับเด้อ
อู้
เปิ้นขาใหญ่มันท้ายใหญ่
ครับ คุณนะเอาไปคู่กันก็ได้สามคู่นี่สามตัวนี่
บานนี้ แม่นี่เบอร์ที่3เนาะ
แม่นี่เบอร์3ครับเบอร์3
เปิดไว้ราคาได้ครับ
แม่นี่เปิดไว้ที่ราคา 28,500 บาทครับ
โอ้งามๆเลย 28,500 บาท
ครับผม 28,000โอ้ยตะกี้40,000ครับ40,000 50,000เนี่ยแบบเนี้ย
พูดแล้ว
ฝุ่นมานำกันแล้วฝุ่นสามแม่ มักแบบใดเนี่ยเอาไปใส่กันเลยนี่
เบอร์ที่ 3
แล้วเบิ้งเลยอ้ายยืนงามงาม
เบอร์ที่ 3เบอร์ที่ 2เบอร์ที่1เบอร์ที่2โอ้เป็นแต่งามพี่น้อง
ครับ เบอร์ที่1
เอ้า
นี่แต่งามสะอ่อน
จักสิเรียกจังไดดอก เรียกบ่ถือดอก
มักแบบใดครับมักงัวดูกหมูมักงัวหัวโลนมักงัวโครงสร้างใหญ่ มักแบบใดมีให้เบิดครับมือเนี่ย
พูด ย่างสวนสนามกันอยู่
หูคักหูคัก
แต่งามโอ้ เบอร์3เนาะตัวนี้เนาะ
ครับผม
บัดนี้เบอร์ที่4ครับบัด
เดี๋ยวเบอร์ที่4เอาเป็นแม่เอาเป็นพี่สาวมันก็ได้ครับเนี่ย
เบอร์ที่4เป็นแม่ลูกเนาะ
ครับผมแม่ลูก แม่เป็นลูกสาวของ
พูดนะพี่น้อง
KF31 นะครับ แม่มันสูง
เอามาเบิ่งเบอร์ที่4ครับบัดนี้
152
เบอร์ที่4แม่นี่สูง152
ครับ52บวกลบครับลูกสาว
เป็นแม่ลูกลูกแม่
ครับผม
ลูกเพศเมีย
ลูกเพศเมียลูกกาเลตครับ KF68
โอ้งูสิง งูสิงเลียนผ่านพูนพูนโอ้เลขตัวใดเนาะงูสิงเลียนผ่านงวดนี้เนาะ เลขออกตัวใดเนาะ
นี่ครับ หูอีกต่างหาก ยศตกยศ
ลูกจักเดือนก่อนนี่
ลูกกาเลต68 ลูกประมาณ3
ลูกจักเดือน
เดือนเหรอครับ2 ถึง 3 เดือนเหรอ
ลูก3 เดือนลูกสาวของกาเลต 68มีใบบ่
ครับ มีเอกสารครับแต่ว่าผุนเอกสารญี่ปุ่นเอามาแต่แม่ผมจีบมาว่าท่านฟ้าว เอกสารมีด้วยครับเด้อ
ลูกตัวที่ไหนครับนี่
ลูกตัวแรกครับผมเนี่ยสดๆอยู่เลยครับ
เป็นงัวลูกแรก
แม่นครับเบิ้งเลยไอ้
อ่ะ มาด้านนี้ก่อนบัด
หูคักไอ้หูคักหลายหูทั้งแม่ทั้งลูกหูคัก
โอ้แม่งามตัวนี้
ผู้นั้นลูกสาวเพิ่น
แม่งามเลี่ยมดีเครื่องดำ
สดได้สดอีกทั้งหากไหม
หน้าขากระดำลูกแรกความเนาะ
ครับ ลูกแรกครับผม
น้ำไตน้ำล่างงามครับแม่เพิ่นอาลาดเลย
ผู้นั้น <laughs> โอ้ 152ครับแม่นี่
สูงแล้วครับสองเครื่องดำลำขาลำแข้งดีเพิ่นนะครับ
ครับสีดี
นมเนิ่มเขาทา
หู หูอีกต่างหาก
เดี๋ยวเบิ่งลูกสาวครับมาเบิ่งเดียมลูกสาว
แต่ลูกสาวเพิ่น
นี่เด้อครับเด้อลูกสาวอายุจักเดือนก็ลืม
2 เดือนสิเข้า3 เดือนครับ
3 เดือนนี่แหละเนาะ
แมนครับ
โอ้ เขาทา
มื้อนี้ฝูงวัวงามครับวันนี้
ขาใหญ่ดี มื้อนี้เจอแต่งามเลยพุ่นอ่ะ
บ่หลับไปบังกล้องแล้วพุ่นนะ
โอ้มีแต่ เชื่องๆเลยครับมื้อนี้
นี่ตัวเชื่องๆเลยครับมื้อนี้
ย่างมาเล่นกล้องเลยมึง
<laughs>
<laughs> เป็นยับออก ย่างมา บังเขาเลยว่านี่ไหมโอ้เอา พี่น้องครับอยากได้งามไปเลี้ยงครับมื้อนี้ชุดแม่ลูก
มื้อนี้วัวงามครับ
เปิดราคาได้ครับ
แม่นี่เปิดไว้ที่ราคา 37,000 บาทครับ
นี่พี่น้อง 37,000 พี่น้องแสดงงามแดงๆสิละติดเครื่องดำๆ
ครับมันได้ใหญ่ได้สดครับได้ใหญ่ได้สด สูง150กว่าแล้วครับ
นี่แต่เด็ดๆเนาะ
อันนี้พันธุกรรมดีไอเฮาเสือพันธุกรรมเพิ่น
พันดีทั้งแม่ทั้งลูกติ
ครับเบิ่งน้องสาวเพิ่นที่ล่ะแล้วเบิ่งเพิ่นที่ล่ะนี่ของแท้เลยครับ
นี่น้องสาวเพิ่นเนาะ
มาน้องสาวเพิ่นครับเนี่ยมานำกันครับ
น้องสาว
แม่น
อันนี้พี่สาว
นี่พี่สาวกับหลานสาวเพิ่น
โอ
นี่ล่ะหาง่วงงาม
้ มื้อนี้เป็นงัวขุนเด้อ
งัวคุ้นครับเชื่องยืนซบลบเลยมือนี่
มีแต่ต้นขุนเลยพี่น้อง
ครับ
พี่น้องมักตัวใดเด้อครับเด้อ
ครับ
บ่ผิดหวังเลี้ยงคุณ
ครับผม
ทุกโต
คุ้นทุกโต
นี่
คุ้นดีสีดีพัด ความงามเนี่ยบ่ต้องห่วงเลยครับดีสุดโตสู่แม่เลย
อีกมุมหนึ่งนะครับ แม่นี่โบดเต็มเด้อครับเด้อโบดเต็ม
แม่นี่เป็นลูกสาวของ KF31
นี่เป็นลูกสาว KF31 มีเอกสารด้วยไหมนี่
เอกสารครบ ครับลูก ของลูกสาวเพิ่นเป็น KF68 มีเอกสารให้เหมือนกัน
ซุ่ม ทับซุ่มเดียวกันเลย
ทับซุ่มเดียวกันเลยครับ KF คือกันเลย
มา นี่พี่น้องอยากได้กะ มาต่อได้เนาะและค่ายทีนึงครับ
ต่อได้ 37,000ครับต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้ด้วยครับเด้อ
เป็นสาวได้สาวได้สดครับ
ต่อรองได้ ส่งฟรี100 โลแรกส่งทั่วประเทศไทยครับ
เดี๋ยวเบิ่งท่ายืนเพิ่น แม่นครับผม
ส่งทั่วประเทศไทยต่อรองกันมาครับพี่น้อง
ยืนงามจนเทินเลยเอ้ยพุ่นน่ะ
คันอยากได้งัวแดงๆงามๆแล้วก็ คุณต่อรองได้เลยครับเด้อ
ครับ
เอา เบอร์4เนาะ
ครับผมอันนี้เบอร์4ครับ
เบอร์ที่5ครับอันนี้
ต่อไปเบอร์ที่5แม่ลูกครับ
เบอร์ที่5นี่ท่านไหนครับ
พี่ครับคุณ
โอ้พี่ๆครับพี่น้องเอา เงาๆครับนะเบิ้งเลยครับ แม่ลูกลูกแม่
แม่ลูกลูกแม่มีเอกสารด้วยครับลูกสาวเพิ่น
บ้านนี้แม่หัวโล้นธรรมชาติตัวนี้
แม่นครับหัวโล้นธรรมชาติครับนั่น
วันนี้แม่ออกสีนวลๆเด้อพี่น้องเด้อ
ลูกสาวงามค่ะไอ้เอ้ย
ลูกสาวแดงจึงครึ่ง นี่ครับงัวขาวงัวนวลนี่ก็ บ่ติดดำสำเร็จครับนี่ มีคอขาหนาดำๆอยู่ นี่ครับ ถือว่าแม่นี่หนังดีเติบเลยนี่ทรงลูกก็งามนี่
ทรงลูกงามครับไอ้
นมสูงรวงดีครับแม่นี่นมสูงรวงดี เปิ้นขาใหญ่สูงหลายไปเลยครับแม่นี่
แม่นี่สูง145เห็นครับ
ความสูง145
มาจูงไปพี่บ่เหรอ
นี่ละเอาออกมาพี่จังน้อยก็ได้
ออกพี่จักน้อยเนาะ
อะไรมากเลยตัวได้ดากมานี่
ได้ลูก หุ่นดี
แม่เพิ่นสูง145
แม่เพิ่น145เห็นไอ้
อ่ะชัดเจนแล้วบัดนี้ลูกตัวนี้ลูกตัวที่ไหน
ลู กตัวที่แรกครับลูกสาวทองแดง
โอ้ลูกแรก
มีเอกสาร
เป็นลูกสาวของทองแดง
แม่ครับมีเอกสารครับผม
เอกสารมี
ครับลูกสาวทองแดง
อาจจะเดือนครับลูกสาวเพิ่นนี่
แม่เพิ่นตามใบแล้วนะครับมันคลอดวันที่
เบิ่งมือ
มิถุนาบ่แม่นมันกลับสัตว์มันถอดวันที่31กรกฎาคมมกราคม68มกรากุมภามีนา
3 เดือน
3 เดือนครับ
3 เดือนน้ำเฮานี่
แม่น3 เดือนเฮานี่ครับ
อ่ะถ้าใหญ่ๆแน่นหนานี่แหละลูกสาวเพิ่นเนาะ
เฮ็ดตุหรูอยู่ครับบาทเนี่ย
หลังนี่ อวบๆเลยครับหลังเป๊ะๆเลย
โอ้มื้อนี้มีแต่แก่งง่วงงามครับมื้อนี้
มันนี่เบิ่งมีแต่ไข่เนี่ยไข่เนี่ย
ครับ
พี่น้อง
เอายืนเอาโอเคหยุดหยุดหยุดอีหล่าหยุดให้เพิ่นเบิ่งลูกเอ้ย
เบอร์ที่5 ด้วยครับเด้อ นี่อ้าวบาดนี่งามแล้วบาดนี่มาสวยเลย
ครับ
เบอร์ที่5เนาะ
เบอร์ที่5ครับ
นมงามๆครับนี่นมไม่เลี้ยวแต่ว่าให้ลูกดีครับเนาะ
ให้ลูกดีครับครับ
แสดงว่าน้ำนมเพิ่นเก่งเติบ
โอ้สุดยอดเลยไอ้
งัวขาวๆนวลๆให้ลูกแดงจึงครึ่งนี่พี่น้องเบิ่ง
แม่กับเครื่องอมแดงอีกต่างหากเด้
ครับราคาครับ
ราคาเปิดไปที่ 26,500 บาทครับ
26,500 บาท
ครับต่อรองได้อีกครับ
ต่อรองได้เด้อครับเด้อ ราคานี้บ่เอา ให้พี่น้องต่อซะก่อน
นะครับ
ต่อแล้วก็ส่งได้ทุกหม่องทุกบ่อนนั่นล่ะครับ เรื่องส่งก็ส่งฟรี100 โล100 โลแรกเด้อครับเด้อ ภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางภาคตะวันออกภาคตะวันตกภาคอีสานครับส่งได้หมด ทุกจังหวัดด้วยครับ เอา มึงอยู่ขันแม่นอยากได้ราคานี้ก็ต่อเอา
ต่อรองได้ครับ
ต่อแล้วก็สิหารถส่งให้เลย
ครับผม
โทรมาบอกมาคุยกันเด้อครับเด้อ
ครับ
เป็นตะเลี้ยงอยู่ดอกเพิ่นส่งลูกดี
แต่เลี้ยงอยู่เพิ่นสิเป็นสัตว์เอาเด้อแม่เพิ่นครับผมนี่ แม่เพิ่นได้ยาวอาดลาเด็กต่างหากได้
เดือนหน้านี่ก็สิเป็นสัตว์ตัวลูก3 เดือนแล้ว
แม่นฝนลงนี่ก็สิเป็นสัตว์แล้วล่ะลูกใหญ่เติบลูกงาม
น่าจะทับเมษานี่ล่ะ
เฮาบ่ต้องไปหาดอกว่าแม่มันสีแดงสำหรับคนงบหน่อยแล้วก็ลูกมันแดงมาแล้วนี่บ่ต้องห่วงเลย
เห็นแล้ว
ผมรับประกันน้ำนมดี
เห็นการส่งนมแล้วโอ้เห็นการส่งลูกแล้วบ่ต้องห่วง
แม่นครับสุดยอด แม่นครับ บ่ฮู้เราเบิ่งนี่อ้ายงามคัก
อ่ะเบอร์ต่อไปครับบัด
<laughs> บัดนี้มีของงามแล้วบัดนี้มีของฝากครับบัดนี้
มันนี้มีของฝากจัดโปร
ของฝากจัดโปรโมชั่นสำหรับ พี่อนันต์ออนทัวร์หรือว่าแฟนคลับแฟนเพจของพี่อนันต์ออนทัวร์ครับ
ครับไปเบิ่งครับบัด
มื้อนี้มีของฝากครับผม
ครับบัดนี้ต่อมานี่น่าจะเป็นงัวไทย
ครับ สิไทยกลางไอ้มีเบืองมีเรื่องอยู่ไหม
ไทยกลางๆไทยบ่ใหญ่
ครับผม
ครับนี่ พอดีไหมพอดีมือ
พอดีไหมพอดีมือสำหรับของฝากคนที่มีงบน้อยครับราคาเบาๆเบอร์ที่6กับเบอร์เท่าอีเท่าเนี่ยนะครับเท่าโบสครับผม
เอา ราคากับเบานำ เบอร์ที่6เบอร์ตัวใดครับ มีเท่านี้เนาะ อ้าว เบอร์ที่6นี่งัวออกสีตัวเท่านี่ อายุจักเดือนครับ
แม่นี่สิได้สิชนขวบนี่แหละครับประมาณ10 10 12 เดือนนี่แหละประมาณนี้
10 ถึง12 เดือนสิชนขวบเลยเนาะ
ครับสิชนขวบเลยไอ้
ความสูงถึง120บ่
ฮอดอยู่หรอครับฮอด
ประมาณ120เนาะ
ครับงัวสาวหน่อย
ติดเครื่องดำอย่างดี
เครื่องดำเบิดครับ
แม่นี่ คุยดังดำพร้อม
แม่นครับ
เบอร์ที่6ครับราคา
ราคา 9,500 บาทครับ
9,500
9,500 ครับอันนี้ก็คือราคาต่อได้ครับแต่ว่าออกค่ารถเอาครับ
9,500ต่อรองได้
ต่อรองได้แต่ว่าออกค่ารถเอา
เอาต่อเอา
แม่นครับ
ต่อได้แล้วเสียค่ารถเอง
แม่นครับผม
เอา
นี่แหละครับ
ผู้เบิ่งอยู่ไกลอยู่ไกลก็ต่อมาครับบาทเนี่ยเนาะมันต่อได้เนาะ
แม่นครับผู้ใดสำหรับคนงบบ่หลายครับผมอยากได้งัวไปเลี้ยง
9,500 ผู้เงินบ่ถึงหมื่นนะครับเด้อ
แม่นต่อเอา
อยากมีงัวเลี้ยง
ต่อเอา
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 คอขาเล็บหน้าตานี่ละพี่น้องมึงเอานี่ละนี่
ครับ
นี่สี
อีเอื้อยอีอ้ายมานำกันโอ้ย
เท่า นี่
อยู่นำกันดีครับ
งัวไทยครับงัวไทย
ครับผม
วันนี้เบอร์ที่ สุดท้ายนี่เนาะ
เบอร์ที่7ครับ
เบอร์สุดท้าย
เบ อร์สุดท้ายเบอร์6เบอร์7ครับไอ้
สีแดงจึงครึ่ง
สีแดงครับแดงโบดอีกต่างหากด้วย
อายุจักเดือนครับตัวนี้
ซ้ำกันครับมานำกัน
อายุซ้ำกันชนปี
แม่น ครับผม
ความสูงกับ 120ขึ้นอยู่ดอกเนาะ
ชนขวบ แม่นครับ
เอาครับเบิ่งลำตรงลำตัวเบิ่งคอเบิ่งแข้งเบิ่งขาได้ครับเด้อ
ครับ
อ้วนขึ้นมานี่ก็สีงามของเพิ่นอยู่เด้เนาะ
แม่นครับมันรอมันขาดอาหารขาดความสมบูรณ์ซื่อดอก
นี่ คอขาเล็บครับแม่นออกสีแดงอยู่เด้ครับพี่น้องนี่
อันไม่แดงไม่ได้แดงครับ
อ้วนมาแดงจริงครึ่งเลยเนาะ
มันได้ใส่เมาไหมก็เลยตื่นจักหน่อย
อ๋อสมัยใหม่
เอาท้ายเบิ่งก็ได้ไอ้มันงามอยู่เด้
ใส่เมาไหม
ใส่เมาไหม
อ่ะบัดนี้เบอร์นี้เด้ครับราคาเท่าไหร่
ตัวละ 9,500 ไอ้แม่นี่ก็ 9,500 คือกัน
<coughs> อ่ะ 9,500เด้อครับเด้อ
ครับผม
เบอร์นี้ 9,500 ต่อรองได้คือเก่า
ต่อรองได้คือเก่า
พี่น้องมักอยากได้ไปเลี้ยงครับบ่แพง
เอาไปใส่หญ้าเอาไปใส่หญ้าครับซื้อถิ่มไว้
พอดี พอดีตีนพอดีมือพอดีเงินเฮา
แม่นครับ
มาครับเนาะ จับง่ายจูง่ายไปฮอดไปสวนเข้าโลดเนาะ
แม่นครับ
เพราะมันชนปีแล้วพี่น้องนี่ ชนปีแล้วเอาอีกบ่โดนครับ กลางๆปีหน้านี่กลางๆปีน้ำเฮานี่ล่ะ
แม่น
หรือเป็นปลายปีเฮานี่น่าจะขึ้น <laughs> น่าจะขึ้นเนาะ
ครับผม
พี่น้องราคาเบาๆเลยครับต่อรองได้ส่งฟรี
ครับต่อรองได้ส่งฟรี
โอ้ตัวนี้ ตัวนี้รับเองเนาะ
ตัวนี้รับเองครับสองตัวนี้เดี๋ยวผมไล่
สองตัวเบอร์สองเบอร์สุดท้ายรับเองนะครับเด้อ
ครับผม
ต่อรองได้คือเก่ารับเอารับเองเนาะ
ครับผม
ครับมื้อนี้เกรดวัวงามแล้วก็มีของแถมอยู่สองตัว
ครับ
หาราคาบอกให้พี่น้องจังแม่ลูกแม่นี่ครับ ก็ถือว่าให้ลูกดีเด้เพราะเพิ่นเป็นงัวขาวงัวนวล
งัวนวลครับ
ให้ลูกแดง
ให้ลูกแดง
วันนี้มาเบิ่งซุ้มงัวแดงครับบาดนี้เบิ่งยืนตื่นเทินตื่นเทินอยู่เอ้ยอ่อนซ่อนมื้อนี้ครับพี่น้องครับขอบบุญขอบคุณ FC พี่น้องทุกคนทุกท่านทุกหม่องทุกบอนนะครับ ที่ให้กำลังแรงอกแรงใจให้การสนับสนุนช่องอนันต์ทัวร์เป็นอย่างดี ขอบคุณพี่น้องหลายๆเอาคู่ต้นสุดท้ายมีหยังบ่
มื้อนี้ก็อยากให้พ่อพี่น้องเก็บงัวไปเลี้ยงครับ ขอบุญขอบคุณครับ อันแฟนคลับ FC ทั้งหลายมื้อนี้มีของงามราคาดีมาให้มาฝากพี่ต้นน้องครับผมก็ให้พ่อพี่น้องอยู่สุขสำบายครับผมแข็งแรงปลอดภัยทุกประการครับ เดินทางไกลทางไกลครับผม
ครับพอกันคลิปหน้าคลิปใหม่คลิปต่อไปครับคลิปนี้ผมอนันต์ทัวร์คู่ต้นสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ